ทีมงานหดต้นไม้ หดพร้อมเล่นพร้อม อาบน้ำไปพร้อม ปวดฟ้าวขึ้นมาเร็วๆ <laughs> ฟ้าวขึ้นมาเร็วๆ พิมพ์พิมพ์พิมพ์ ใส่บัวรถเจ้าอยู่ใส่ บัวรถเจ้าอยู่ใส่ ขึ้นมาแม่ติ้วขึ้นมาแม่
ตายเลยนี่
ครอบครัวนี่มาเบิดสาม แต่ว่าบัวรถเดียว
เรากำลังไป
พุ่มพุ่มพี่มยกมือซะยกอันนั้นแน่ลูกอาแน่ บอกให้ลูกอาฟังแน่ว่าพี่มก็มา พี่มก็มาโหดได้บางสิแน่ พี่ม เอาไว้มาที่ล่ะ เอา
มันยังไม่ได้รดอยู่
อย่าเล่นเนี่ยลูก